ช่วงนี้ก็เป็นช่วงการเดินสายของนายกรัฐมนตรีร่วมกับท่านรองรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีหลายกระทรวงโดยเฉพาะยิ่งกระทรวงมหาดไทย นะครับวันนี้ก็มาดูในพื้นที่ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ซึ่งเราก็จำเป็นต้องปรับรูปแบบพัฒนาการต่างๆให้มากขึ้นนะครับ ก็ประเด็นสำคัญก็คือขอให้ฟังช่องทางของภาครัฐเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราคิดคนละอย่างมันไปไม่ได้หมดอะนะเพราะรัฐก็จำเป็นต้องบริหาร ให้มันเกิดผลโดยส่วนรวมให้ได้ในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดสูง แพร่ระบาดปานกลางแพร่ระบาดน้อยในทำนองเนี่ยมันต้องมีการจัดสรรโดยหลักการของทางด้านสาธารณสุขเขาเราก็ต้องฟังหมอนะครับวันนี้ก็ยินดีขอบคุณคุณสุภรัตน์ ในฐานะเป็น นักธุรกิจผู้ประกอบการที่นี่ของเดอะมอลล์นะครับหอการไทยหอการค้าไทย กรุงเทพมหานครเดอะมอลล์บางกะปิโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็โรงพยาบาลของสธ.อยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ เราต้องติดตามตรวจสอบคัดกรองเฝ้าระวังทั้งหมด ในทุกตารางนิ้วของประเทศไทยตอนนี้ที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบอยู่ นะเมื่อมีการตรวจสอบคัดกรองเสร็จแล้วมันก็ต้องเข้าสู่การ รักษาบ้างกักตัวบ้างนะเมื่อเช้าก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาล ที่เรียกว่าโรงพยาบาลบุษราคัมนะเป็นโรงพยาบาลที่เพิ่มมาอีกระยะหนึ่งคือจะสามารถรับผู้ที่มีสีเหลืองที่มีอาการค่อนข้างจะ ร้ายแรงขึ้นมาได้บ้างปานกลางเขาเรียกว่าปานกลางเพราะต้องการที่จะลด จำนวน ผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลักของรัฐของเอกชนให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้ เพิ่มเตียงว่างไว้สำหรับคนที่มีอาการร้ายแรงใช่ไหม วันนี้ขอขอบคุณวันนี้เป็นการร่วมมือ อย่างดียิ่งนะครับจากภาคธุรกิจเอกชนผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับในขณะที่ผมได้บริหารงานในเรื่องของโควิดเนี่ย ผมกราบเรียนว่าผมได้มีการหารือกับทุกภาคส่วน นะแล้วการทำงานวันนี้ ที่มีภาคเอกชนมาร่วมด้วยเป็นจำนวนมากทั้งการจัดสถานที่ทั้งการให้ว่ามิใช่เพราะท่านกดดันผมถึงทำ เข้าใจตรงนี้นะ เพราะผมได้หารือกับท่านตลอดท่านประธานอะไรก็แล้วแต่ก็ประชุมร่วมที่รัฐบาลตั้งแต่เริ่มการจัดหาวัคซีนการจัดหาวัคซีนทางเลือกการนำเข้าวัคซีนก็อธิบายไปหมดแล้ว ก็เห็นชอบตกลงด้วยกันผมก็ไม่อยากให้ออกมาพูดในสื่อข้างนอกทำให้เกิดความเสียหายกับภาครัฐโดยรวมวันนี้เราต้องไปด้วยกันภาครัฐภาคเอกชนธุรกิจแต่ก็ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลก็จำเป็นต้องทำกฎระเบียบกฎหมายที่มีอยู่ทุกตัว นะวัคซีนเราไม่ได้ปิดกั้น แล้วเราก็ค่อยจัดหามาเพิ่มได้เรื่อยๆวันนี้ก็มีการขึ้นทะเบียน วัคซีนโมเดอร์นามาอีกแล้ว แล้วผมก็ได้มีการเจรจากับต่างประเทศอยู่ระดับผู้นำอยู่ว่ามันมีอะไรที่สามารถจะเอาเข้ามาได้เพิ่มได้อีกนะครับเราก็ต้องเตรียมรุมตรงนี้ไว้เผื่ออะไรไว้นะคือเรามีวัคซีนเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วแผนเดิมแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนหลัก แล้วเรามีชิโนแวคเข้ามาเสริมใช่ไหมเป็นระยะระยะ อย่างเช่นเดือนนี้เราก็เข้ามาทำให้เราสามารถจะมีวัคซีนเพิ่มมาอีก 3.5 ล้าน โดส คราวนี้ 3.5 ล้านโดสคุณลองหารง่ายๆหารเอาแค่หารจังหวัดก่อน เอา 77 หารเนี่ยมันก็ได้ตัวเลขกับตัวเลขหนึ่ง